คือฉีดปุ๊บเรารู้เลยว่ามันไม่ปกติ
เป็นแบบรอยลึกลงไปเลย
ฉีดปุ๊บเปลี่ยนไปเลย ถูกใจเลย
เพราะคราวที่แล้วไปฉีดที่อื่นมาเนี่ยไม่ละเอียดแบบนี้ค่ะ เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีใจมากโชคดีจังไปเจอคุณหมอ
ขอขอบคุณคุณหมอต้นมากนะครับ
แสดงความยินดีกับ AmaranteClinic ค่ะ
ถ้าคิดถึงฟิลเลอร์ต้องคิดถึง Amarante
AmaranteClinic